สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็น Inquisitor กันนะครับ ต้องมี base level สองร้อย มี level job level เจ็ดสิบ แล้วก็อัพ skill point ให้ครบนะครับ ก็สร้างปาร์ตี้ไว้เลย เราจะเริ่ม quest กันที่ เมืองพอนเตล่านะครับ ให้เรา teleport ไปตรงแถวแถวซ้ายกลางนี่นะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วให้เราเดินลงเข้า warp ไปได้เลย ให้คุยกับ In Employee นะครับ เขาจะให้ quest เรามาให้เราไปอันที่สองเมื่อเดินมาถึงตรงนี้ก็จะมี Dialog ขึ้นนะครับ โอเค เราจะได้ quest มา ให้ไปพบกับอินฮาที่ map นี้นะครับ พี อาร์ ที ไฟล์ ศูนย์สาม นะครับ ออกขวาไปหนึ่ง map ขึ้นบนหนึ่ง map แล้วก็ขวาหนึ่ง map ครับให้เรา teleport ไปทางขวาของ map นี้นะครับ เมื่อมาถึงจะเจอกับ เอ็น พี ซี อินฮา ให้เราคุยได้เลย คุยไปเรื่อยจนมีข้อความให้เลือกนะครับ ให้ตอบข้อสองนะครับ เกิดความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็มีให้เลือกอีก ให้ตอบข้อสองเหมือนเดิมครับ ข้าจะกลับไปหาเทพโอดีน เขาจะให้เราไปทางขวาอีกหนึ่ง map ครับ เมื่อมาถึง map นี้ก็ให้ teleport หรือวิ่งไปตรงนี้นะครับ ซ้ายล่าง ตรง เอ็น พี ซี Quest เมื่อมาถึงอย่าลืมสร้างปาร์ตี้นะครับ ให้คุยกับอินฮา เมื่อได้คิวแล้วให้คุยอีกครั้ง ตอบข้อหนึ่งเข้าไป ข้อสองเข้าสู่ Monastery Basement เมื่อเข้ามาแล้วให้คุยกับอินฮา ห้องจะเป็นสี่เหลี่ยม จะมีเสาทั้งหมดสี่ต้น ให้เราสำรวจวนไปเรื่อยๆนะครับ จะมีข้อความผนึกแบรี่รับรู้การมีอยู่ของท่าน แล้วตอบข้อหนึ่งเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีบอสอยู่นะครับ ให้เรากำจัด เมื่อกำจัดเสร็จก็จะมีอินฮาปรากฏตัวขึ้นมาให้เราคุยกับเขา ตอบกลับไปครับ กดทำลาย dungeon ครับ คุยกับอินฮาอีกครั้งหนึ่ง ตอบข้อหนึ่งเข้าไป ตอบข้อหนึ่งลงทะเบียนเพื่อเปิดดัน รอคิวเมื่อได้คิวเสร็จให้คุยอีกครั้งหนึ่งตอบเข้าไป ข้อสองเข้าสู่ Monastery Basement เพื่อเข้าดัน เมื่อเข้ามาก็ให้คุยกับอินฮานะครับ ทำเหมือนเดิมก็คือจะมีเสาทั้งหมดสี่จุด ให้เราคุยไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยจนมีข้อความเข้าไปสู้กับบอสนะครับ ต้องสู้กับบอสอีกสองรอบนะครับ จึงจะจบ quest เปลี่ยนอาชีพ เหมือนเดิมครับ ให้สู้กับบอส เมื่อกำจัดได้ก็คุยกับอินฮาเหมือนเดิม ตอบกลับไป ทำลาย dungeon ให้คุยกับอินฮาเหมือนเดิม ตอบข้อที่สามนะครับข้าจะทำรอบที่สามนี่ไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ ตัดมาเป็นทำสำเร็จแล้ว ทำลาย dungeon ครับ คุยกับอินฮา ถ้ามีข้อความอย่างนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนได้แล้ว คุยอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ